สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกับอเฟยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 ครับอเฟยมีทีเด็ดฟุตบอลวันนี้ 3 คู่คัดเอามาฝากให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้คัดเอามาจาก 2 ลีกดังลีกใหญ่เลยนะครับ จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็ทางด้านของกัลโช่เซเรียอานะครับ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรับฟังบทวิเคราะห์จากอเฟยครับอเฟยขอบคุณไปกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วย ดูบอลสดดูบอลฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็คลิกลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเอาล่ะเริ่มต้นคู่แรกของเราวันนี้นะครับไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้นะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับและคู่นี้แมนซิตี้นั้นต่อไปในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับ head to head ของคู่นี้3นัดล่าสุดนะครับผมสเปอร์เอาชนะไปได้ถึง2นัดเลยนะครับแมนซิตี้เอาชนะไปได้นัดหนึ่งก็คือในนัดล่าสุดนะครับที่เอาชนะไป1-0ครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันทางด้านของแมนซิตี้ในช่วงของ5เกมหลังสุดมีเสมอไปเกมเดียวเท่านั้นครับชนะไปแล้วถึง4เกมเลยนะครับล่าสุดของพวกเขาก็ชนะวูฟแฮมตันไป4-0ในนัดเปิดสนามถือว่าฟอร์มหรูมากๆเลยนะครับส่วนด้านของสเปอร์ครับในช่วงของ5เกมที่ผ่านมาชนะมา2นัดครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไปเกมนึงครับนัดเปิดสนามของพวกเขานะครับก็เปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ไปถึง3-0เหมือนกันนะคู่นี้ก็ถือว่าเปิดสนามได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็อยู่อันดับที่1อันดับที่2เหมือนกันทั้งคู่เลยนะฮะเกมวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าให้ดูดีๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแมนซิตี้แหละที่ดีกว่านะครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังมานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วง pre-season หรือว่าช่วงที่ผ่านมาแมนซิตี้เองก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าสเปอร์เลยนะครับหลายๆตัวที่เป็นแกนหลักก็อยู่กันครบเลยนะครับตัวที่เติมเข้ามาก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยส่วนหน้าของสเปอร์นะครับพวกเขาเพิ่งที่จะเสียซอนฮึงมินไปนะครับแล้วก็อีกหลายตัวนะครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บเลยนะครับก็ยังไม่พร้อมที่จะลงสนามนะครับแต่ว่าตัวที่ซื้อมาในฤดูกาลนี้อย่างคูดุสหรือว่าอีกหลายตัวก็ถือว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับในช่วงนัดที่ผ่านมานะฮะแต่เกมวันนี้ครับกับการที่พวกเขาจะต้องมาเยือนเอติฮัดสเตเดียมที่บ้านของแมนซิตี้ถือว่าเป็นงานยากสำหรับสเปอร์เหมือนกันนะครับเอาฟอยว่าเกมวันนี้ครับให้วัดกันที่บ้านใครบ้านมันละกันเนาะยิ่งในช่วงต้นฤดูกาลอย่างนี้นะครับผมเอาฟอยว่าแมนซิตี้เองไม่อยากจะพลาดแน่นอนนะครับผมตอนนี้พวกเขานำอยู่นะครับผมโดยที่มีแต้มอาจจะเท่ากับทีมอื่นนะครับแต่ว่าสกอร์ลูกตามหลังได้เสียอะไรอย่างนี้แมนซิตี้นั้นยิงได้ถึง4ลูกเลยทีเดียวนะครับเกมวันนี้ครับบอกเลยว่าแมนซิตี้น่าจะเก็บชัยชนะได้อีกนัดหนึ่งในบ้านของตัวเองครับให้ต่อไปได้เลยในราคาลูกควบลูกครึ่งหรือใครจะต่อ1ลูกก็ได้นะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับให้แมนซิตี้เอาชนะไป2-0นะครับคู่นี้ต่อกันในคู่ที่2เลยนะครับผมเราไปดูคู่ของอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับวันนี้อาร์เซนอลนั้นต่อในราคาลูกครึ่งควบ2นะครับเห็นด้วยตรงคู่นี้3นัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับอาร์เซนอลนั้นดีกว่านะครับผมเอาชนะไปได้ถึง3นัดที่เจอกันเลยนะครับล่าสุดที่เจอกันครับอาร์เซนอลนั้นเปิดบ้านเอาชนะไปถึง4-1ครับฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันครับทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลในช่วงของ5นัดที่ผ่านมามีแพ้ไป2นัดครับชนะมาแล้ว3นัดครับล่าสุดของพวกเขาก็เพิ่งที่จะบุกไปเอาชนะแมนยูได้ที่1-0คาบ้าน แมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับส่วนด้านของลีดยูไนเต็ดนะครับในช่วงของ5นัดที่ผ่านมาก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับแต่ก็ติดเสมอไปถึง3เกมติดเลยนะครับชนะมาแล้ว2เกมครับล่าสุดพวกเขานะครับก็ชนะเอเวอร์ตันไป1-0นะครับแต่ในช่วงของ pre-season 3นัดล่าสุดนี่เสมอรวดเลยนะครับเกมวันนี้นะครับพวกเขาจะต้องมาบุกเจอกับอาร์เซนอลเล่นในบ้านของอาร์เซนอลนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นงานยากสำหรับลีดยูไนเต็ดมากๆเลยนะครับกับลีดยูไนเต็ดที่เพิ่งที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้นะครับแต่ว่าเกมแรกค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยสำหรับลีดนะครับเปิดฤดูกาลมาก็เก็บชัยชนะได้เลยนะครับทำให้พวกเขาตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่7ของตารางคะแนนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่ประมาณนี้เลยนะครับในราคาลูกครึ่งควบ2ครับบอกเลยว่าอาร์เซนอลที่ดูเหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นแถมได้เล่นในบ้านอีกด้วยอาร์เซนอลก็ไม่อยากจะพลาดในช่วงของเริ่มต้นฤดูกาลนะครับคิดว่าเกมวันนี้อาร์เซนอลเอาแน่นอนนะครับในราคานี้ครับให้อาร์เซนอลชนะไป3-1แล้วกันคู่นี้ต่ออาร์เซนอลไปได้เลยครับไปกันต่อในคู่ที่3กันเลยนะครับเราไปดูทางด้านของเกาโชเซล่าอิตาลีกันต่อนะครับคู่ระหว่างซาสซูโอโลนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับผมแล้วก็วันนี้นาโปลีนั้นต่อในราคาครึ่งควบลูกนะครับซาสซูโอโลนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่เพิ่งที่จะเลื่อนชั้นมาฤดูกาลนี้นะครับผมก็ถือว่าฟอร์มดีนะครับเลื่อนชั้นขึ้นมานะก็ head to head ของคู่นี้3นัดล่าสุดที่เจอกันมาครับนาโปลีชนะไปได้หมดเลยครับล่าสุดนาโปลีชนะไป6-1นะครับผมฟอร์ม5นัดก่อนเจอกันของคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอย่างซาสซูโอโลนะครับผมพวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ชนะมาแล้วถึง3เกมเลยนะครับมีเสมอไป2เกมครับล่าสุดในบอลถ้วยอิตาลีครับพวกเขาก็ชนะมัน1-0ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะครับส่วนด้านของนาโปลีครับ5นัดหลังสุดมีแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับเสมอไปเกมหนึ่งแล้วก็ชนะมาแล้ว3เกมติดนะครับล่าสุดพวกเขานะครับก็ชนะโอลิมปิกอสไป2-1ครับวันนี้นะครับเป็นนัดเปิดสนามของเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับทีมแชมป์อย่างนาโปลีแชมป์เก่านะครับเป็นฝ่ายต่อในราคาครึ่งควบลูกแล้วก็มาเยือนทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับเอาไว้ว่าเกมวันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับยังไงซะทีมแชมป์เก่าก็เหนือกว่าเห็นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นหรือว่าอะไรต่างๆนานาไม่ว่าวันนี้จะมาเยือนก็ตามนะครับเอาไว้ว่าเกมวันนี้ให้นาโปลีเอาชนะไป3-0นะครับต่อนาโปลีในราคาครึ่งควบลูกไปได้เลยครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้ง3คู่ครับที่เอาเฟยนั้นคัดมาวิเคราะห์ให้กับผู้ชมทางบ้านกันในวันนี้นะครับ3คู่ในวันนี้ทีเด็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกาโชเซเรียอิตาลีครับวันนี้คุณผู้ชมได้ที่ตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกทีเด็ดสเต็ป3ครับรวมไปถึงตัวเต็ง2ตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยละกันนะครับวันนี้ครับสเต็ป3ของอาเฟยให้ต่อแมนซิตี้ไปได้เลยในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับต่ออาร์เซนอลไปได้เลยในราคาลูกครึ่งควบ2นะครับแล้วก็ต่อนาโปลีไปได้เลยในราคาครึ่งควบลูกนะครับนี่เป็นทีเด็ดสเต็ป3ครับส่วนตัวเต็งที่คิดว่าน่าจะเข้าแน่นอนนะครับเอาเฟยว่าแมนซิตี้วันนี้ให้ต่อไปได้เลยแล้วก็วันนี้ให้ต่ออาร์เซนอลไปได้เลยนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมในที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะฮะก่อนจากไปครับขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์บอลเดี่ยวดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ